สวัสดีครับผมพืชจาก FatBoy Channel ครับ แล้วตอนนี้ครับเป็นเวลา ตี2:14 นาทีฮะ ได้เวลาที่ พอทำงานแล้วครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะเราก็ได้สั่ง ข้าวมันไก่นะครับผมปักใต้จาก ซอยประชาสงเคราะห์ไปนะครับผมอยู่แถวดินแดงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนี่ครับเป็นร้านนี้นะฮะ นี่ครับผมใช้โปรแกรม Grab นะครับวันนี้ Grab ก็ได้มาส่งแล้วนะครับผม โอ้หอมครับ หอมขนาดใส่แมสยังหอมเลยอ่ะ ตอนนี้ครับเราจะมาชิมกันครับว่าข้าวมันไก่ประชาสงเคราะห์เนี่ยชื่อร้านข้าวมันไก่ปักใต้นะฮะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะฮะตอนนี้ครับ เรามาชิมกันเลยครับ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม โรยไปเลยครับ นี่ครับ ตักแล้ว โอ้ ขอชิมแล้วนะครับ รสชาติของน้ำจิ้มนี่จัดจ้านมากเลยครับ กินแล้วขนลุกเลยกินแล้วขนลุกเลย อร่อย แล้วน้ำซุปนะครับน้ำซุป น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปแบบ ออกรสชาติแบบเค็มๆนิดนึงนะครับแต่ไม่เค็มแบบเค็มจัด คือง่ายกินง่าย แบบกินเนี่ยน้ำซุปอ่ะ กินกับข้าวธรรมดาก็ได้เนี่ย อร่อยมากครับผมขอไปกินให้มันหมดก่อนนะครับอร่อยมากยังไง ก็ติดตามผมด้วยนะครับ FatBoy Channel